สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิว ADV 160 อันนี้ลูกค้าซื้อของมาเองครับ หมดไป 25,000 ลูกค้าให้มาใส่ให้ด้วยพร้อมออก มีอะไรบ้างก็เดี๋ยวมาดูครับประกันล้มครับเวลารถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยครับมันจะไม่ถึงโช้ค มันจะติดตรงนี้ก่อน แล้วก็กันโคมไฟตาครับเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอะไรมาชนเนี่ยมันจะมีเหล็กตรงเนี้ยบังอยู่ แล้วก็มีเหล็กกั้นไฟเลี้ยวด้วยนะครับ กันชนกันเหวี่ยงพวกนี้ก็มีพวก roll bar roll bar นี่คือไว้แบบเวลาเราใช้งานนะครับเวลากันล้มเนี่ยมันช่วยพวก save พวกไฟเบอร์ฟิล์มพวกนี้ได้ แล้วก็ลูกค้าให้ติดสปอตไลท์เพิ่มไปด้วย มีสีเหลือง สีขาว ก็เป็นประมาณนี้ครับ ลูกค้าเอามาเองก็จะเป็น ของ T2C ครับงานของ T2C มันมีแผ่นสแตนเลส2แผ่นแล้วก็หุ่นยาง แล้วก็ ขาตั้งก็เป็นของแต่งทั่วไปครับลูกค้าซื้อมาอันนี้น่าจะกันแบบ จอดให้มันเป็นมาตรฐานกว่าเดิม มันไปแต่งเพิ่ม มี พวกกันรอยก็มีพวกกันรอยครับ เหมือนฟิล์มลอยน้ำเลย เป็นพวกกันรอยกันลายอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มีเสริมพวกตุ๊กตาแฮนด์ด้านบน ก็จะมีตัวเกี่ยวใส่ของ มีที่จับโทรศัพท์แล้วก็มี กาดแฮนด์ แล้วลูกค้าเปลี่ยนชีลเพิ่มมาด้วยหนึ่งอัน ฝาครอบแข้งเพิ่มฝาครอบแข้งมาเพื่อความสวยงาม แล้วก็ใส่กันดูดด้วยเวลาน้ำอะไรนะครับมีพวกดูดนะ กันร้อนท่อเป็นตัวเสริมกันร้อนท่อ แล้วก็เพิ่มตัวครอบหม้อน้ำ หนึ่งอัน ผมไม่ทราบเลย <laughs> ของอะไร งานสวยอยู่ ตะแกรงหลังครับลูกค้าให้มาใส่ตะแกรงหลังด้วย แล้วติดตั้งกระเป๋าก็ ไปเก็บไว้เก็บของ ลูกค้าคิดมากเลยนี่ เอาไว้ใส่ของลูกค้าน่าจะเอาไว้ใส่ของครับ ก็ มีแค่ประมาณนี้ครับก็จบการรีวิวขอบคุณครับ